สวัสดีครับผมทนายเดชานะครับวันนี้ดูข่าวนะครับบอกว่าตำรวจกำลังจะยื่นคำร้องต่อศาลออกหมายจับ ดำเนินคดีอาญาในความผิดฐานสมคบ กระทำความผิดเกี่ยวกับยาเสพติดกับพวกคนจีนทุนสีเทานะครับจำนวนหลายคนนะครับ ก็เป็นเรื่องที่น่ายินดีมาก แต่ถ้าจะดีกว่านี้นะครับออกหมายจับแล้วช่วยไปจับมาด้วยนะ ไม่ใช่ว่าออกหมายจับแล้วเก็บใส่ลิ้นชักไว้ชุกรูนะครับนะช่วยไปตามมาด้วย ส่วนใหญ่คนรวยๆมักจะมีหมายจับแต่จับตัวไม่ได้ก็ฝากสำนักงานตำรวจแห่งชาติด้วยครับ ประเด็นที่2เห็นบอกจะมีการ ดำเนินคดีมาตรา157กับ ระดับผู้กำกับโรงพักแห่งหนึ่งนะฮะ ปล่อยของกลางรถหรูไป2คัน นะครับ คดีดังขนาดนี้คดียังไม่ถึงที่สุด ดันปล่อยทรัพย์ของกลางรถหรูไป2คัน นะก็เลยถูกตั้งคำถามว่า นะเป็นญาติกับทางผู้ต้องหาคนจีนหรือเปล่านะหรือเป็นผู้ถือหุ้น หรือเป็นผู้สนับสนุน นะครับหรือรับเงินรับทองหรือเปล่านะพี่น้องประชาชนคิดว่าเขาปล่อยรถของกลางไป2คันเนี่ยระดับผู้กำกับเนี่ยคดียังไม่สิ้นสุดเลยแต่ปล่อยของกลางไปเนี่ยเขาน่าจะได้รับเงินรับทองหรือไม่อย่างไร นะ หรือว่าปฏิบัติหน้าที่ด้วยความซื่อสัตย์ บางคนแบบว่าเป็นความโง่ของเขาหรือเปล่าอันนี้เราก็ไม่ทราบนะฮะนะเป็นระดับผู้กำกับนี่ไม่ธรรมดา นะครับ นะคดีนี้นะครับก็อยากจะให้ ตำรวจดำเนินคดีให้มันจำคุกติดคุกไป ส่วนกระทรวงยุติธรรม DSI ก็ไปตรวจสอบเส้นทางเงินนะครับนะแล้วก็ปปง. ก็อายัดยึดทรัพย์ทั้งหมดนะทำ3อย่างจบแล้วครับ นะแล้วก็อีกอย่างนึงคือตรวจสอบภาษีย้อนหลัง นะครับคุณสันทนะตรวจสอบคุณชูวิทย์ ว่าเสียภาษีถูกต้องหรือไม่ในการขายอาบอบนวดในอดีต ก็เป็นเรื่องที่ดีนะครับถ้าเป็นเรื่องจริงนะ ยกเว้นเป็นเรื่องโกหกนะครับถ้าเป็นเรื่องจริงก็น่าชื่นชมนะครับถ้าคุณชูวิทย์ไปขายอาบนวดแล้วไม่เสียภาษีนะครับอย่าไปร้องกระทรวงยุติธรรม นะครับอย่าไปร้องตำรวจนะครับตรวจสอบภาษี นะถ้าจะเอาจริงๆจังๆนะครับถ้าไม่เล่นลิเกนะสันทนะไปนู่นเลยครับ นะไปที่ไหนครับ ไปที่กรมสรรพากรเขามีหน้าที่โดยตรง นะครับเขามีหน้าที่โดยตรงนะครับ นะครับ นะอันนี้ก็ ฝากไว้นะครับไปให้ถูกที่นะครับ แค่นี้นะครับสวัสดีครับ